ช่องเจ็ดเปิดละครใหม่ บู๊มันจัดเต็ม วันนี้ช่องเจ็ดเปิดละครใหม่ช่วงหลังข่าวกันอีกแล้วนะคะทุกคน หลายคนคงรอคอยกันอยู่ ก็ไปอ่านข่าวกัน เปิดโผละครแนวแอคชั่นผจญภัย กับตำนานบทใหม่ที่มาพร้อมพลังวิเศษของมรกตสีรุ้ง บู๊มันจัดเต็ม บูมกิตก้อง ภพ เกตพัสสิตา ร่วมด้วยเกตฮาร์เปอร์ โอนอัครวัฒน์ เติร์กนัชนนท์ พอลเดอะบอท และนักแสดงอีกมากมาย ผลิตโดย Go ซี พี จี Entertainment บู๊มัน เข้าป่า ผจญภัย ตามล่าหาของวิเศษนี่มันช่างเป็นแนวละครที่เข้าทางกับค่ายนี้จริงๆ ค่ายนี้จะมีผู้กำกับหลายคน แต่ถ้าให้ดูจากรายชื่อนักแสดงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเอกรังสิโรจน์ เพราะว่านักแสดงส่วนใหญ่ก็เคยร่วมงานกับเอกรังสิโรจน์มาแล้วทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหุบพญาเสือหรือว่าก้าผาเหล็ก แฟนละครบูก็รอติดตามกันได้เลยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำผลงานใหม่ของช่องเจ็ด ถ้าช่องเจ็ดมีมาเพิ่ม ก็จะมาทำคลิปแนะนำแบบนี้แน่นอน ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย